สิบเอ็ดนาฬิกาถวายพระทหารเพล เวลาสิบสามนาฬิกาแสดงพระธรรมเทศนาหนึ่งกันเวลาสิบสี่นาฬิกาพระสงฆ์ต่อ พระสงฆ์สวดธรรมะ สวดทักษิณานุปทาน
โรงทานเผาเผาพระที่วัดลำดวน
เอาเวลาสิบสี่สามสิบประกอบพิธีฌาปนกิจโดยพอสมควรน้องอาจจะ เลทเวลาไปนิดหรือเลทเวลาหรือว่าเร็วกว่านั้นก็ยังไม่ทราบแต่เวลาเป็นทางการที่เขียนมาให้ก็คือประกอบเวลาสิบสี่สามสิบประกอบพิธีการฌาปนกิจ ประกาศให้ทราบ ท่านที่อยากจะโมอาอาวุธ บานจะเลย ท่านที่บูชามาอาบผ้าไตรบางสกุลที่ส่วนกุศลก็ไปทางด้านพระสุเมรุ
บรรยากาศคนก็เยอะนะคะ
กุศลและผลจากพระเรา ท่านหมดจากเราไปแล้วมีโอกาสนั่งบนนั้นไป เลย อาจารย์แดงเนาะ ไปลงลิเก้ด้วย สถานที่ใหม่
อันนี้ก๋วยเตี๋ยว อันนี้ก๋วยเตี๋ยว
ใครจะว่าไปใจสมัยโบราณเห็นอะไรก็ต้องอย่างนั้นเลย
ลูกชิ้นกำลังจะ ลูกชิ้นกำลังจะโซโล่แล้ว
กดติดตามยังคะ
สองหกศูนย์แปด
เฮ้ยว่าพี่เองไปถ่าย
ย้ายออกใหม่
บวงสรวงนั่นน่ะ
ยาก
ฮะ
ไปกดติดตามให้
พี่นายกินอะไรอ่ะน่ะ
แกเองเดินนี่ไม่เห็นตังคุงเลย
ไม่เห็นมันเลยนี่
ยังไงวะ ทำไม ตรงนี้เหรอ โคคอนเดอร์โอเคโคคอนเดอร์ อะไรเยอะ เดินไปอีกใช่ไหมนี่ นายเดินไปถึงไหนอีก คือยังไงวะ ยุนช่วยกูด้วย วันนี้ก่อน อื่นให้กรูมาถ่ายให้อื่น พี่นิว เออเดินตามมา กี่นาทีไม่รู้ ถ่ายบอกว่าให้ถ่ายรอบๆไว้ เดี๋ยวบอกว่าให้เดินรอบๆ มันบอกว่าให้หมุนรอบๆมันบอกว่าให้กลัวหมุนช้าๆ
ขออาราธนาท่านพระอาจารย์มหามงคล มาลุโต เป็น
มันบอกอย่าเข้ากล้องมันบอกว่า
จากวัด
เดี๋ยวมันบอกว่าให้กูหมุนช้าๆอ่ะหมุนช้าๆ
ประเทศอิหร่านในความเคารพนะครับ
ไปเดินไปตรงนู้นต่อ
เรียนธรรมเก้าประโยค
ไปกันต่อครับ
วันนี้ ประเรียนธรรมเก้าประโยคสองรูป
ไปกัน แล้วก็เดินกลับไป มาเกาะหลังกูไว้
สองรูปสิบแปดประโยคนะ
มา หกนาที ไหนพี่นิวเราไปตามพี่นิวมาวะเสร็จแล้ว ฮะ แพทแพท
อ่ะกุบาเลคานะตุบอกเบียดว่ารบกวนก็ที่เจ้าเลยเด้อ
ช่วยกูด้วย
จะเบียดพนออนใช้เสียงบางส่วน
ให้ถ่าย
น้องก็เลย
พี่นิว
อันเบลพงไหนจะนเบดีเบน ก็ขอประทานอภัย ทางด้านโน้น
ต้องไปหาพี่นิวก่อน
แต่กี้น้องออนประกาศรถใบรถ
มันต้องไปหาพี่นิวก่อน
รถเบอร์บอใบไม้เบียร์ บอใบไม้สองตัวสองหกศูนย์แปดถ้ายังไม่ได้ย้ายก็ขอให้ท่านได้ย้ายด้วยเพราะว่ารถเคลื่อนไม่ได้
ไปต่อ
ตอนนี้แคบลงแคบลง
มาขึ้นมา หาพี่นิวไม่เจอ
อ๋อครับผม
หาอื่นไม่เจอไม่ได้หยุดอ่ะ
ก็จะอยู่ใช้เสียงเนาะ
เดินถ่ายไปเลยเบาๆช้าๆไปเรื่อยๆสูงๆนี่
โอ้โห สูงแล้ว อีมอนออกไป แล้วเราจะอยู่ตรงไหน หายโต
ไม่ชัดไม่ชัดไม่ชัด น่ะมันขาวแต่ใบไม้นะไม่ชัด
สำหรับในช่วงนี้ก็
เห็นบอกว่าให้เดินรอบๆ
เอามานี่กูดูนี่
พร้อมแล้วก็ขอเจริญพรคุณโยม
เอาขึ้นสูงเอ๊ะมอง
ไพฑูรย์บางโสม นายกองค์การบริหารส่วนตำบล
น่ากลัว
เดียวเลยเหรอ
จระเข้มาก
ไข่เค็มไปไข่
เป็นประธานในพิธีในการจุดธูปเทียนบูชา
เฮ้ยเดี๋ยวมาผัดกระถือด้วยหนูกลัว
ตัวอะไรนี้
พระรัตนตรัย
กลัวเห็นภาพร้อนนะดิ สวยอ่ะ มามาช่วยกันถือเร็วๆ
ด้วยกูยามันจะกลิ้งตก
ถ้าไปทานถือธูปเทียนก็ยกมือพนมด้วย พร้อมกันกราบพร้อมกันเลย
มาเร็วๆต้นหมุนเรื่อยๆ ถ้าเป็นหนูต้องหยุด หมุนหมุนแค่รอบนี้แหละ
ตั้งใจบูชานะกราบ
มันบอกว่าแค่รอบรอบนี้
อิมินาสการเรนะ พุทธังปูเชมา อิมินาสการเรนะ
มา เสือกหน้ากล้อง
ธัมมังปูเชมา อิมินาสการเรนะ สังฆังปูเชมา สุงวิสุงรัตนาทายา ติสรณีนะสห
ไปการ์ตูนกูได้ด้วยดิ
ปัญจศีลานิยาจามะ
บาสเร็ว
ทุติยัมปิมายังพันเต
ได้นะได้นะ
วิสุงวิสุงรัตนาทายา
ได้นิดเดียวเอง โอ้มีคนแก่ละ
ติสรณีนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
แค่ซูม
ติสรณีนะสห ปัญจศีลานิยา
อ่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
ข้างหลังข้างหลังก็มี
อะระหะโตสัมมาสัม
แป้งเอาความดู
อีพวกงี่เง่า
พุทธัสสะ สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ พุทธังสรณังคัจฉามิ คัจฉามิ อาติ
อีพวก